สวัสดีค่ะสมาชิกทุกท่าน วันนี้ทางเราจะมาแนะนำหวยนักษัตร หวยตัวใหม่จากเว็บ ltobet กันนะคะ หวยตัวนี้จะมีทั้งหมดวันละ แปดสิบแปด รอบ ออกผลทุกๆ สิบห้า นาที อัตราจ่ายสูงสุดอยู่ที่บาทละ พัน พร้อมกับค่า เอ เอฟ ที่สูงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้เรากดเลือกรอบที่ต้องการจะเล่นได้เลยค่ะ ท่านใดที่ยังไม่เคยเล่นหวยตัวนี้ สามารถดูกติกาและวิธีออกผลรางวัลได้ที่มุมบนขวามือนะคะ วิธีการแทงหวยนักษัตรในแต่ละรอบจะสามารถเลือกแทงได้สี่รูปแบบ โดยจะแสดงอัตราจ่ายของแต่ละรูปแบบไว้ในวงเล็บด้านข้าง รูปแบบที่หนึ่ง คือเลือกเฉพาะนักษัตรเพียงหนึ่งตัว รูปแบบที่สอง เลือกแทงนักษัตรหนึ่งตัว บวกตัวเลขสองหลัก จะจ่ายอยู่ที่บาทละ พัน ซึ่งเป็นอัตราจ่ายที่สูงที่สุดในตอนนี้ รูปแบบที่สาม เลือกแทงนักษัตรหนึ่งตัว บวกเลขหน้าหนึ่งตัว จะจ่ายที่บาทละหนึ่งร้อย ส่วนรูปแบบที่สี่ เลือกแทงนักษัตรหนึ่งตัว บวกเลขหลังหนึ่งตัว จะจ่ายที่บาทละหนึ่งร้อยเช่นกัน หลังจากที่เลือกแทงเสร็จแล้ว กดตรงใส่ราคาค่ะ ที่หน้าใส่ราคาจะแสดงข้อมูล รอบที่แทง เวลาในการปิดรับ เลขแทง อัตราจ่าย และคำนวณอัตราจ่ายทั้งหมดหากเราแทงถูกในส่วนของชนะค่ะ เช่น เลือกแทงเฉพาะนักษัตรในจำนวนเงิน ยี่สิบบาท หากเราแทงถูกจะได้เงิน สองร้อย บาท สามารถใส่จำนวนเงินทั้งหมดเท่ากันได้ โดยใส่ที่ช่องด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นกดส่งโพย เมื่อส่งโพยสำเร็จ ในหน้านี้จะสามารถกดปุ่มดูโพยได้ หากตรวจสอบพบว่าเราแทงผิด สามารถกดยกเลิกที่ปุ่มนี้ได้ค่ะ หากติดปัญหาหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม ให้กลับมาหน้าหลักและกดติดต่อที่ช่องเอเย่นได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ